ก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับแอดมินบิวนะครับที่นี่บริษัทคิงคองบิ๊กคาร์นะครับอยู่ที่ ถนนเอกชัยนะครับมุ่งหน้าตัวเมืองสมุทรสาครนะครับ นะ ติดอยู่กับห้างแมคโครนะครับ นะวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับชิวๆนะวันนี้ผมพามาแนะนำนะครับรถคันหนึ่งนะเป็น Toyota นะครับ Hilux Revo นะ เครื่องยนต์ 2.8 นะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะเป็นรถกระบะ ตอนเดียว 4 wheel นะครับคันนี้นะปี 2021 เลยนะครับใหม่ๆแบบนี้โฉมเดียวกับ ศูนย์ใหม่ป้ายแดงนะครับกับไมล์ 50,000 โลเท่านั้นบอกเลยว่าสวยนะครับคันนี้ นะรายละเอียดมีอะไรกันบ้างนะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในส่วนด้านหน้านะครับสีขาวๆแบบนี้นะครับตัวรถนะด้านหน้ายังสวยสะอาดอยู่นะครับอันนี้รถจอดริมถนนนะครับอาจจะมอมแมมนิดนึงนะ ฝนตกไว้บ้างนะครับไม่ได้เช็ดทำความสะอาดแต่บอกเลยว่า หลังจากทำความสะอาดแล้วสวยใหม่กริบแน่นอนนะครับนะโคมไฟหน้านะครับสวยๆแบบนี้นะโคมด้านในออกจะสีโทนทึบๆดำๆหน่อยนะครับ นะใสๆแบบนี้ริ้วรอยไม่มีนะครับตัวโคมไฟนะครับกระจังหน้านะครับรูปทรงหน้าหมูป่าแบบนี้นะครับก็พลาสติกธรรมดานะครับสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวนะฮะ นี่นะครับเขี้ยวหมูนะฮะตรงนี้ นะครับก็สวยๆเดิมๆนะ มาดูด้านข้างกันนะครับคันนี้ก็ใส่โป่งล้อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเป็นหมุดเย็บนะครับน็อต สวยงามนะครับ ล้อนะฮะ ก็เป็นตรงสไตล์เขานะครับกับล้อคล้ายๆลายลูกโม่นะครับนะนี่ฮะ 4 wheel นะครับ นะใส่ยางลุยๆแบบนี้นะครับยางโอตานินะครับอันนี้นะครับขนาด 245 70 นะครับกับแม็กขอบ 16 นะครับ นะอันนี้เป็นยางปี 22 นะครับรถเป็นรถปี 21 นะครับ นะดูด้านข้างกันต่อนะไฟเลี้ยวนะอยู่ตรงข้างๆแก้มตรงนี้นะครับเพจชัดเจนนะครับ Hilux 2.8 นะครับ กระจกข้างนะครับสีดำด้านพลาสติกธรรมดานะครับแบบนี้นะมีกันสาดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับมือจับนะครับสีดำนะครับพลาสติกธรรมดามี กันรอยนะฮะริ้วรอยตรงนี้นะครับ สีอาจจะโดนแดดโดนฝนนะครับหม่นหมองนิดหน่อยแต่บอกเลยนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้สวยแน่นอนนะครับ นะมีใช้บันไดข้างนะครับตรงนี้นะเป็นเหล็กนะฮะแข็งแรงคงทนนะครับตะแกรงแบบนี้นะ นี่นะครับด้านหลังนะครับ ซุ้มโป่งล้อเรียบร้อยนะฮะ ล้อหลังก็เช่นกันนะครับ แบบเดียวกันนะ ยางก็ ไซส์เดียวกันนะครับหน้าล้อหลังนะฮะ นี่นะครับสติ๊กเกอร์บ่งบอกชัดเจนครับ 4 wheel diff lock นะฮะ มีกันชนท้ายนะครับเป็นเหล็กให้นะฮะนี่ฟังเสียงนะครับ แข็งๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็ไฟท้ายนะครับมีกรอบสีดำๆแบบนี้นะครับกัน ขีดข่วนนะฮะหรือว่ากิ่งไม้นะครับช่วย save ไฟท้ายของคุณนะฮะ นะฝาท้ายนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่3ที่ฝานะครับเพลทชัดเจนนะ Hilux Revo นะครับแม็กไลเนอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งแล้วก็มีบาร์ข้างบนนะครับ นะก็สวยงามดีนะครับนี่นะฮะ ยี่ห้อนะครับนะด้านบนนะฮะ rack เก็บของได้นะฮะ เข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่ได้สบายๆเลยนะครับอันนี้คือรวมๆในส่วนของด้านนอกนะครับ เราไปดูด้านในกัน กุญแจก็รีโมทแบบนี้นะฮะ ด้านในนะครับคุมโทนด้วยสีดำนะครับ นะคอนโซลก็สีดำแบบนี้นะครับเบาะ เป็นเบาะหนังเทียมนะครับสีดำนะครับแม่แรงอยู่ครบเรียบร้อยนะฮะ นะครับเบาะก็สวยสภาพดีนะครับนี่นะ ริ้วรอยไม่มีนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ นะกระจกนะครับด้านข้างนะครับนี่นะ ฮะ ชุดควบคุมประตูนะครับเป็นไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็เป็นผ้านะฮะตรงนี้ ลวดลายเป็นหนังนะครับแต่ความจริงเป็นพลาสติกนะครับ นะพวงมาลัยเป็นแบบยางนะครับ ธรรมดาทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรพิเศษนะครับปุ่มไม่มีมาให้นะฮะ แอร์แบ็กนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับคู่หน้านะ ขึ้นไปบนรถกันดีกว่านะครับ มาสตาร์ทให้ดูกันนะครับ นะชึ่งเดียวติดนะฮะ ก็ไมล์ตอนนี้นะครับ 50,787 กิโลเมตรนะครับรถปี 2021 นะครับ นะคอนโซลก็สวยๆนะฮะสภาพดีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นะนี่นะฮะ นาฬิกานะครับไฟขอทางนะครับ ช่องแอร์นะหน้าจอก็เป็นจอสัมผัสนะครับทัชสกรีน จากโรงงานนะครับเมนูภาษาไทยนะมีรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับต่อบลูทูธ USB นะฮะสะดวกสบายนะครับในการใช้งาน นะครับแอร์ก็ ปรับ manual นะครับหมุนเอานะแอร์พัดลมนะครับใช้งานกันง่ายๆนะฮะตรงนี้เป็นปุ่มปรับต่างๆนะครับของโหมด 4 wheel นะฮะขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้ออะไรอย่างนี้นะครับก็ ไปศึกษาใช้งานกันเองนะครับด้านล่างนี่เห็นไหม ปุ่มที่มันเสริมขึ้นมานะครับจากรถตัวทั่วๆไปนะ 4 wheel มีอันนี้เพิ่มขึ้นมากับอันนี้นะครับ นะตรงนี้ก็มีพอร์ต ที่จุดบุหรี่นะฮะหรือว่าเอาไปต่ออุปกรณ์เสริมนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์6 speed นะครับ นะแบบนี้นะฮะ นะโอเคนะครับ นี่ก็มีช่องนะเก็บของได้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ตัวนี้เป็นช่องเก็บของธรรมดานะครับถ้าเป็นพวกรุ่นท็อปๆจะเป็นช่อง แอร์นะทำความเย็นได้นะครับอันนี้ธรรมดานะอากาศปกตินะครับไม่เย็น นะ ข้างล่าง นะครับนี่ ก็มีพวกชุดคู่มือต่างๆนะครับของรถคันนี้นะก็ครบทุกเล่มนะครับจากป้ายแดงนะ ครับไว้ผมอินเสิร์ตภาพให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะในวิดีโอนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็ ในส่วนของคอนโซลนะครับจบไปนะดูเพดานกันบ้างนะครับ ที่บังแดดนะไม่มีกระจกให้นะฮะสองข้าง นะครับ นะที่จับเหนือฝั่งคนขับมีข้างหนึ่งนะฮะตรงนี้ แต่ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้าย <laughs> ผมเพิ่งสังเกตนะปกติไม่เคยดูอะไรแบบนี้ นะมีทั้ง ตรงเสา A นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะจับสองที่ไปเลยนะฮะ เพิ่งสังเกตนะครับปกติน่าจะมีที่เดียวหรือเปล่านะครับ นะ แล้วก็ไฟเพดานด้านบนนะครับแบ่งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บแว่นนะไม่มีอะไรนะครับ เพดานก็โอเคนะถือว่าสะอาดนะครับไว้เดี๋ยวทำความสะอาดนิดหน่อยนะ ก็จะโอเคกว่านี้นะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับจากการใช้งานคนเก่านะมือสองก็ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะฮะ เรามาดูในส่วนของฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ 2,800 ซีซี 4 สูบดีเซลนะครับ ให้แรงม้านะครับจากโรงงานนะอยู่ที่ 204 แรงม้านะฮะบอกเลยว่ากำลังเหลือๆนะครับใช้งานสบายๆนะครับ นะไปไหนก็ชิวๆนะฮะได้หมดนะครับทุกพื้นที่นะฮะ204 แรงม้านะครับ นะภายในก็สวยๆนะครับเดิมๆโรงงานนะไม่ได้มีปรับเปลี่ยนใดๆนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีการไขแกะขยับนะครับแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะ ฝากระโปรงนะครับสวยๆแผ่นกันความร้อน สวยๆนะครับเดิมๆโรงงานนะฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยมีการแกะถอดใดๆนะฮะไม่มีการทำสีนะครับ นะนี่นะฮะ รอยขบฝากระโปรงนะฮะปกตินะครับ LR นะฮะตรงๆนะครับไม่มีการขยับนะครับ น็อตเนิร์ดแก้มนะครับสมบูรณ์นะฮะ นะเครื่องนะครับนี่ให้ดูนะฮะ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะสำหรับเจ้าคันนี้นะก็ยังอยู่ใน warranty ของศูนย์โตโยต้านะครับ นะ3 ปี 100,000 โลเอ๊ะ หรือว่าล่าสุด คุ้นๆว่า เพิ่มนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ5 ปีหรือเปล่านะครับ5 ปีหรือ 100,000 โลนะฮะ นะครับคร่าวๆนะผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับป้ายแดงนะ แต่คิดว่ามีนะครับในส่วนตรงนั้นนะฮะทางร้านแล้วก็มีรับประกันให้นะครับเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับนาน1 ปีนะครับหรือว่าวิ่งระยะทาง 20,000 กิโลเมตรนะครับนะตรงนั้นนะฮะ บอกเลยว่าสวยนะคันนี้นะครับ อ่ะมาทวนกันนะครับเจ้าคันนี้นะ Toyota Hilux Revo นะครับรุ่น 2.8 นะครับ NT นะเป็นรถ 4 wheel นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ปี 2021 นะครับไมล์ 50,000 นะ ราคานะครับหน้าร้านนะ ป้ายเรานะนี่ให้ดูราคาที่ป้ายนะฮะ 579,000 บาทนะครับ 579,000 บาท คันนี้ราคาพิเศษนะครับส่งท้ายปลายปีนะครับสำหรับใครที่สนใจซื้อนะฮะ จัดราคาไฟแนนซ์นะครับเรามีราคาพิเศษนะฮะ 110,000 119,000 บาทนะฮะ ส่วนใครที่สนใจนะครับจะซื้อเงินสดนะคันนี้ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ นะสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะติดต่อสอบถามก็ทักมานะครับทักหาผมนะครับคันนี้อยากขายด้วยตัวเองนะฮะ นะ ก็ เพิ่มอีกนิดนึงนะครับคันนี้ก็ตรวจสภาพรถแล้วนะครับจากบริษัท Good Inspection นะครับเป็นบริษัทตรวจรถ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับมั่นใจได้เลยว่าผลการตรวจการันตีตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีหัวแน่นอนนะฮะ นะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับต่างจังหวัดเราก็ไปส่งให้นะฮะอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่นะฮะไม่ต้องมาดูรถเองแล้วนะฮะ นะพาดูละเอียดแบบนี้นะครับ report ก็มีนะฮะ นะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับคันนี้นะฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ